ของรายได้ที่จะกลับคืนสู่ชุมชนนะคะ
พลตันทะโอภาสนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์
จังหวัดอุทัยธานีเขตที่2ท่านประมงจังหวัด ในฐานะเจ้า
ที่ท่านสสชาดาฝากมาก็คือว่าการที่เราจะจัด
กับผมนายเจริญ โอมณีประมงจังหวัดอุทัยธานี ในนามตัวแทนหน่วยงานในสังกัดกรม
และหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดบึงบรเพชรนะครับ ซาบิดาไทยเศรษฐ์แล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับในจำนวนที่เราได้ ก็เราจะนำท่านผู้ว่าราชการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เยี่ยมชม
เนี่ย ติดหมดแล้ว นะครับอันนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจึง
เอากดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับ
นำหน่อยนำใส่ที่ให้เป็น มาคันนิ่งเราอ่ะ เราไปจับนะ
ขอยืดเลยครับขอยืดเลยครับ
ไม่ไรหรอก เป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ